DJI T20P นะครับ Serial Number 64UBK 5E 0010062 นะครับ อาการของตัวเครื่อง นะครับ อาการของตัวเครื่องมีอย่างนี้ครับ แจ้งเตือนนะครับ การตรวจสอบ ESC ของหัวฉีดแรงเหวี่ยง 1 และ 2 โดยอัตโนมัติล้มเหลวนะครับ นะครับ ล้มเหลวนะครับ คือ อาการเป็นแบบนี้นะครับ มอเตอร์แรงเหวี่ยงไม่ทำงานนะครับ แต่ แรงดันน้ำจากปั๊มเนี่ย ส่งมาปกตินะครับ แต่มอเตอร์แรงเหวี่ยงไม่ทำงานนะครับ อันนี้ ตัว ESC 1 นะครับ ส่วนตรงนี้ ESC 2 นะครับ ซึ่งมันไม่หมุนนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ DJI T20P ครับผม